สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับ มื้อนี้บ่าวส้นก็มาหาเห็ดนะครับ พาพี่น้องมาเลาะหาเห็ดขึ้นเขานะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ นี่บริเวณทางหลังนะครับ คือเป็นรูปเขานะครับ ตรงที่บ่าวส้นยืนคือยอดเขานะครับ จุดชมวิวผานางคอยนะครับ ซึ่งถ้าหากมาหน้าหนาวนะครับ พี่น้องจะเห็นทะเลหมอกนะครับ เห็นทะเลหมอกสวยสดงดงามนะครับ ภารกิจพิชิตเขามื้อนี้นะครับ เมื่อยขนาดพี่น้องขึ้นเขานะครับ นี่นะครับ ตรงนี้คือหน้าผานะครับ จุดชมวิว ชมพระอาทิตย์ตกนะครับ และทะเลหมอกตอนเช้านะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวส้นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นกันนะครับว่าจะหมานบ่เห็ด บ่าวส้นมาผู้เดียวเพราะว่าขึ้นเขานะครับ เมื่อยมื้อนี้นะครับ มาตามลุ้นตามเชียร์กันเลยนะครับ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ย นี่คือเห็ดระโงกอีกสายพันธุ์นะครับ พี่น้อง นี่คือเห็ดระโงกดงนะครับ นี่หลังจะเป็นจักซี่นะครับ แคบจะเป็นสีเหลืองๆ นะครับ แซ่บหอมนะครับ แซ่บสำหรับเห็ดระโงกพันธุ์นี้นะครับ ถิ่นอื่นบ่ฮู้ว่าจะมีบ่นะครับ แต่ว่าบ้านบ่าวซนจะมี ต้องขึ้นเขานะครับ ถ้าหากบ่ขึ้นเขาจะบ่ได้กินนะครับ สำหรับเห็ดระโงกสายพันธุ์นี้นะครับ สายพันธุ์สีเทานะครับ พี่น้อง คือเห็ดระโงกดง โอ้ย หมานพี่น้อง ขึ้นมาพ้อทันทีเลยนะครับ นี่ต้องการตัวนี้นะครับ พื้นที่บ่ราบนะครับพี่น้องนะครับ เป็นเนินเขานะครับ นี่ต้องขึ้นเนินนะครับ ตั้งกล้องก็ลำบากนะครับพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ โอ้โห มันกระดอกกระเดี้ยแล้วพี่น้องนี่นะครับ เบิ่งเบิ่งนะครับนี่ อ๋อ โคตรเห็ดระโงกเลยพี่น้อง สุดยอดนะครับนี่ โอ้ย เห็ดระโงกช้างพี่น้อง โอ้ เฉพาะสามดอกนี่ก็โลแล้วนะครับ แบบนี้พี่น้อง โอ้โห เบิ่งเบิ่งเบิ่งนะครับ โอ้ย สุดยอดนะครับ โอ้ย พี่น้อง ล้นจอนะครับ ดอกเดียวกินอิ่มเลยพี่น้อง ล้นจอนะครับ ล้นจอ อื้อหือ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง โอ้ คักขนาดนะครับ โอ้ย นี่เริ่มจะหมานแล้วนะครับ มาลุ้นลุ้นลุ้น ดูนะครับ โอ้โห ใหญ่ขนาดส่ำกำปั้นเลยนะครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวส้นขึ้นเขามาหาเห็ดนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ บ่หลายปานใดนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ก็ถือว่าหมานพอสมควรอยู่ หาผู้เดียวนะครับ ขึ้นเขามื้อนี้นะครับ วันที่ 22 พฤษภาคม 2565 นะครับ กับคลิปหาเห็ดภารกิจนี่นะครับ ก็พอได้นะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเห็ดจะเริ่มห่วยแล้วนะครับ จะเริ่มวายนะครับ แต่ก็ยังได้คือเก่านะครับ หมานอยู่พี่น้อง อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวส้นนำนะครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ